สวัสดีแฟนๆรายการของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามากดแสดงความคิดเห็น แล้วก็ส่งรูปส่งเหรียญ ทั้งที่ไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาที่ป.ปลายังไม่ได้เปิดรับซื้อแล้วก็เปิดรับซื้อไปแล้วมาพูดคุยถามราคากันนะฮะ ป.ปลาก็ พยายามที่จะ หาเวลาตอบกลับ สำหรับใครที่ มีเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแล้วนั้นก็ สามารถส่งมา พูดคุยราคากับป.ปลาได้ทางไลน์นะฮะ P.PA333 สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะฮะ ใครที่คิดจะโทรเข้ามาปรึกษาป.ปลาแนะนำให้เข้าไปทางไลน์นะฮะเพราะต่อไปป.ปลาเนี่ย อาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์เลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่ป.ปลาบอกข้างต้นฮะคุยครั้งหนึ่งใช้เวลาคุยนานมากฮะป.ปลานั้นไม่มีเวลาจริงๆนะฮะก็คือ ถ้าตอบทางไลน์เนี่ยป.ปลา ยังมีเวลาตอนว่างๆจากทำงานตัวอื่นนะแต่ถ้าคุยเนี่ยท่านผู้ชมเข้าใจป.ปลานิดนึงนะเราคุยกันแบบสดๆเนี่ย ก็คือป.ปลาเนี่ย ก็คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะก็คือการคุยเนี่ย ถามป.ปลาว่าซื้อเหรียญนี้ไหม แล้วก็ถามต่อไปเรื่อยๆฮะแล้วก็มีการ ป.ปลานั้นไม่มีเวลาจริงๆนะฮะก็คือ ฝากบอกแฟนๆนะฮะต่อไปป.ปลาจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะฮะไม่โกรธกันนะฮะถ้ารู้จักตรงนี้ไปแล้วเพราะว่าช่องทางก็มีอยู่แล้วเป็นหลักๆก็คือให้ส่งเหรียญเข้ามา ถามผมตรงนั้นนะฮะ ว่าเหรียญนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้เอาตามนั้นดีกว่านะฮะเพราะว่าต่อไปเนี่ยป.ปลาจะไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ท่านผู้ชม นี่คือ เป็นเหรียญที่ป.ปลาอยากนำมาพูดมาคุยมาบอกมากล่าวไม่ใช่มาสอนนะท่านผู้ชมต้องใช้คำว่า เอามาแนะนำฮะครับ คำว่าสอนเนี่ยป.ปลาก็จะไม่อยากเอามาใช้กับแฟนๆรายการฮะทุกคนมีความรู้ใกล้เคียงกันอยู่แล้วฉะนั้นคลิปนี้ป.ปลาจะมา แนะนำเกี่ยวกับเหรียญ2บาทนะ ปกติเนี่ยหลักๆเนี่ยป.ปลาก็ประกาศรับซื้อแล้วก็ขายเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2550 สีเงินฮะหรือที่เรียกกันว่าสีขาวนะฮะ คือผลิตออกมา3ปีพ.ศ. ด้วยกันนะสำหรับสีขาวแต่ ที่ นิยมเล่นหาที่สุดๆเลยก็เป็นปีพ.ศ. 2550 นะฮะ ที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไว้ในเหรียญราคาเหรียญหนึ่งก็ประมาณ5บาท เหรียญละ5บาทนะใครมีนะฮะ ก็ลองส่งรูปเข้ามานะฮะรวมได้นะท่านผู้ชมรวมได้นะฮะมี2บาทปี50ถ้าจำนวนยังไม่มากพอก็ยังมีปี51นะฮะ ถ้าใครคิดว่าจะส่งให้กับป.ปลานะฮะ ตอนนี้ของเข้ามาเยอะท่านผู้ชมของเข้ามาเยอะวันนี้จะมาพูดคุยแล้วก็จะมาบอกกล่าว จะส่งข่าวกับแฟนได้ รับรู้ถึงรายละเอียดฮะคือหนึ่งเลยนะฮะ วันนี้ตั้งใจจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเก็บเหรียญ2บาท อีกปีหนึ่งพศหนึ่งก็คือ ปีพศ2557ฮะ คือป.ปลานั้นก็เก็บไว้เยอะนะฮะเก็บไว้เยอะ ท่านผู้ชมจะเห็นฮะนี่คือเหรียญ2บาทปีพศ2557ถ้าหากป.ปลาได้พูดอะไรผิดไปบ้างก็กราบประทานอภัยด้วยนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายปีพศหลายชนิดราคาเนี่ยอาจจะพูดผิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ยอดจำนวนการผลิตปีพศที่ผลิตหรือแม้กระทั่งราคานะฮะ กระทั่งราคา ถ้าหากพูดผิดไปก็อย่าไปจับจุดๆนั้นนะฮะคิดได้ว่าป.ปลาเนี่ยอาจจะหลง ทุกคนมีสิทธิ์หลงลืมกันได้นะท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนี่คือปีพศ2557ฮะ เหรียญ2บาทนี่ก็เป็นอะไรที่แปลกเลยท่านผู้ชม แปลก ก็คือปีพศ2550แล้วท่านผู้ชมผลิตมาถึง300กว่าล้านเหรียญถ้าป.ปลาจำไม่ผิด แต่กลับพบเจอได้ยาก ก็เลยมีราคาฮะท่านผู้ชมเนี่ยในวงการนักสะสมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะฮะ แล้วก็ปี57เนี่ย ผลิตออกมา10ล้านเหรียญแต่กลับหายากกว่า ถ้าถามว่า มีชื่อเสียงในวงการเร็วกว่าไหมก็เร็วกว่าปีพศ2557นะฮะ เร็วกว่าเพราะ57นั้น ตามข้อมูลนะฮะ ผลิตออกมา ท่านผู้ชมฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเท่าไหร่นะฮะ3ล้านเหรียญหรือเปล่าฮะ ถ้าผิดขอโทษนะฮะ ถ้ายกตัวอย่าง3ล้านเหรียญฮะแต่ทำไมฮะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ท่านผู้ชมลองไปแลกเหรียญ2บาทมา จำนวน ใช้คำว่าหลักพันเหรียญนะฮะหลักพันเหรียญเนี่ย ถ้าตรงดูตรงสีทองฮะระหว่างปี57กับปี51 51กับ57นะฮะ ภายใน 1,000 เหรียญเนี่ย เชื่อว่าแฟนๆรายการเนี่ยคงจะต้องเจอเนี่ยปี57เนี่ย มากกว่าปี51อย่างแน่นอนฮะเพราะตัวป.ปลานั้น ก็สังเกตมาเป็นไม่ใช่น้อยปีท่านผู้ชมเป็น7ปี10ปีเลยนะฮะ ที่ป.ปลานี่อยู่กับเหรียญมาพอสมควรนะฮะ จะต้องเจอเหรียญปี57อย่างน้อยๆ10เหรียญเนี่ย จะต้องเจอปี57ประมาณ7เหรียญฮะ อาจจะถึง8เหรียญด้วยซ้ำนะฮะ หลังจากนั้นก็จะมาเป็นอาจจะพบเจอปี51สัก 1-2 เหรียญในจำนวน10เหรียญนะฮะ ก็คือมันเป็นอะไรที่แปลกแต่ว่า ในเมื่อแปลกไปแล้วนะท่านผู้ชม ปอปาก็เลยเห็นว่าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย อาจจะคิดว่าแม้กระทั่งอนาคตอันไกลเนี่ย ปี57เนี่ยพบเจอกันมากมายขนาดนี้ จะมีราคาหรือเปล่า ท่านผู้ชมฮะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีราคาก็อย่าตายใจไปนะฮะใช้ภาษาบ้านๆให้อย่าตายใจนะฮะเพราะว่า ปี57เนี่ยอย่างน้อยๆฮะการจัดอันดับ ก็ยังติดอันดับ1ของเหรียญ10 บาทนะฮะ พูดถึง ยอดจำนวนการผลิตนะฮะ เขาก็ยังติดอันดับหนึ่งแม้กระทั่งช่องประปาที่เคยนำเสนอเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ย ก็ยังจัดให้ติดอันดับหนึ่งฉะนั้น ใครพบใครเจอนะฮะ ก็ลองเก็บดูนะฮะ เผื่อว่า อนาคตอันไม่ไกลเนี่ยเขาอาจจะมีราคาเกินหน้าเหรียญนะฮะ แต่วันนี้ปอปาก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะเพียงแต่ว่า บางครั้งก็อยากจะมาทำนำเสนอนะฮะเพราะว่าการประกาศรับซื้อ มันก็ ยังพอทำคลิปออกไปมั่งแล้วนะฮะก็ถือว่าถี่พอสมควรบ่อยพอสมควรฉะนั้น ปอปาก็อาจจะสับกลับมาเป็นการนำเสนอนะฮะ นำเสนอ วันนี้เรามานำเสนอปีพ.ศ. 2557ฮะเป็นเหรียญ2บาทสี ทองเหลืองหรือเหรียญอลูมิเนียมบอลนะฮะใครพบเจอก็เก็บนะฮะแต่ย้ำนะฮะปอปายังไม่รับซื้อนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปนำเสนอนะฮะสำหรับปี57ฮะแล้วก็อย่าหลงส่งมาแบบพืชพาดมาหาปอปานะฮะดูให้ดีฮะดูให้ดี ท่านผู้ชมฮะการซื้อขายเหรียญนั้นก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะร่วมด้วยช่วยกัน ก็คือ ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย ปอป่าซื้อมา ก็ ต้องใช้ต้นทุนอยู่แล้วพูดกันตรงๆนะฮะพูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมฮะเพราะปอป่านั้นการพูดตรงๆก็อยากให้แฟนๆรายการเนี่ยเชื่อมั่นฮะ ว่าเหรียญไหนที่ปอป่ารับซื้อก็อยากจะรับซื้อ แล้วก็อยากรับซื้อแต่ทุกอย่างให้เป็นไปตามเงื่อนไขเป็นไปตามกฎเกณฑ์นะฮะ จริงๆปอป่าเนี่ยอนาคตนะฮะอนาคตอันนี้เรา อาจจะพูด ชิ่งไปทางอื่นมากนะฮะก็คงแนะนำแล้วนะฮะสำหรับเหรียญ2บาทปี57ใครพบเจอเก็บได้นะฮะ3ล้านเหรียญฮะยอดจำนวนการผลิตถึงแม้ว่าจะพบเจอมากกว่าปีพศอื่นๆ แต่เก็บได้ก็เก็บแต่ใครที่พบเจอเป็นพันๆเหรียญหรือ 2,000 เหรียญอันนี้สมมุตินะฮะในนามสมมุติก็ ถ้ามากเกินไปแต่เราต้องนำเงินไปใช้จ่าย ก็อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเป็นพันๆเหรียญที่มีอยู่ก็แนะนำให้เลือกเก็บเหรียญใหม่ๆไว้นะท่านผู้ชม เลือกเก็บเหรียญใหม่ๆก็ลองคัดแยกดูนะฮะถ้ามนุษย์เราคนเราเนี่ยต้องใช้จ่ายชีวิตประจำวันกับเงินอยู่แล้วเนี่ยก็เก็บเหรียญใหม่ๆแล้วก็นำเหรียญเก่าๆของปี57เนี่ยไปใช้จ่ายก่อนนะฮะ ก็อย่าประมาทไปนะฮะก็เก็บไว้ก่อนสำหรับปี57มีน้อยก็เก็บทุกเหรียญถ้าไม่เนื้อบาปกว่าแรงแต่ถ้ามีมากก็คัดเหรียญ ใหม่ๆเก็บสะสมไว้ จำเป็นต้องใช้จริงๆก็นำเหรียญเก่าออกไปใช้ก่อนนะฮะ จบแล้วนะสำหรับการนำเสนอเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2557 ใครมีปีพ.ศ. 2550 ติดต่อป.ปาฮะ ใครมีปีพ.ศ. 2551 ก็ ส่งรูปมาประเมินราคานะฮะ นี่ฮะปี57ที่ป.ปานั้นได้มานะฮะ แล้วก็สำหรับเหรียญ10 บาทที่ป.ปาต้องการอยู่ในขณะนี้นะฮะต้องการอยู่ในขณะนี้นั้นก็อยากจะเป็น เหรียญ10 บาท ที่ป.ปายังไม่ได้มาแต่มีลูกค้าสั่งแล้วนะฮะมีลูกค้าสั่งแต่ป.ปานั้นยังไม่ได้มาก็คือปีพ.ศ. 2500 ยกตัวอย่างนะฮะ31ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดอันดับหนึ่งป.ปาเคยประกาศรับซื้อไว้เอากันแบบณบัดนี้นะฮะราคาเดียวทุกสภาพนะฮะ เริ่มกันที่700ถึง 1,000 บาทแต่ 1,000 บาทนั้นโอ้โหท่านผู้ชมเพราะเป็นเหรียญที่ อยากจะเป็นเหรียญที่สภาพดูดีแทบจะไม่ผ่านใช้เลยนะฮะแต่อย่าไปล้างนะฮะอย่าไปล้าง ป.ปาบอกว่าเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านใช้ต่อให้ไปขัดไปล้างไปลงน้ำยามายังไงเนี่ยป.ปาก็ดูออกนะฮะเพราะป.ปาก็พอจะมี ประสบการณ์อยู่บ้างถึงจะไม่เก่งขั้นเทพแต่ป.ปาก็พอจะดูออกฉะนั้นมีสภาพไหนขายสภาพนั้นเราจะอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องนะท่านผู้ชมนะครับขอฮะเราอยู่แบบกันพี่แบบน้องนะฮะ เราจะไม่ทำอะไรแล้วขาดกันไปทีเดียวนะฮะเนาะ เพราะเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะฮะนะซื้อขายร่วมกันแบ่งเงินกันใช้แบ่งเงินกันประคองตัวนะฮะ ที่อยากได้ก็คือปีพ.ศ. 2531 เริ่มกันที่700ถึง 1,000 บาทฮะเพราะว่ามีลูกค้านั้นสั่งป.ปามานะฮะ ใครมีอยากแบ่งปันให้กับป.ปานะฮะ แต่ว่าท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นสภาพแย่ๆจริงนี่ก็ต่ำกว่า700นะฮะฟังให้ดีนะฮะต่ำกว่า700ก็คือป.ปานั้นก็จะพยายามตั้งราคาให้สมเหตุสมผลกับ ช่องทางอื่นๆฮะป.ปาตัวป.ปาเองนั้นก็ จะไม่เดินคนเดียวนะฮะ ไม่จำเป็นป.ปลาก็จะเดินร่วมไปกับคนที่มีอาชีพเดียวกัน จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะฮะจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนฉะนั้น ร้านอื่นๆก็น่าจะซื้อประมาณ600ถึง 1,000 บาท700ถึง 1,000 บาททุกคนคือพี่คือน้องนะฮะฉะนั้นใครที่มีถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ช่อง YouTube อื่นๆอยู่ใกล้ร้านอื่นๆเนี่ยป.ปลาก็แนะนำให้ไปขายที่นั่นนะฮะ ให้ไปขายที่นั่นก็คือตรงไหนก็ขายได้นะฮะไม่จำเป็นต้องมาที่ป.ปลาถึงแม้ว่าป.ปลาจะเป็นประกาศรับซื้อโฆษณารับซื้อแต่ใกล้ตรงไหนก็ขายตรงนั้น เราหากินเหมือนกันเราประคองใช้ชีวิตเหมือนกันฉะนั้นอยากจะบอกแฟนๆว่าใกล้ตรงไหนก็ขายที่นั่นนะฮะ บางทีช่อง YouTube เนี่ยเปิดรับซื้อเนี่ย บางทีราคาจะเคลื่อนกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าบางทีข้อมูลนะฮะบางท่านบางคนอย่างเหมือนป.ปลาเนี่ยป.ปลาขาดเหรียญนี้ป.ปลาก็อาจจะประกาศรับซื้อเพิ่มจากเดิมเหมือนจะอาจจะสูงกว่าช่องทางอื่นๆอาจจะเป็น50 100หนึ่งแต่ วันหลังป.ปลาก็จะสังเกตดูอีกทีหนึ่งนะฮะนะช่วงที่ป.ปลาได้มาหลายเหรียญจะบอกวิธีท่านผู้ชมฮะเอากันตรงๆนะฮะวันนี้ถ้าเกิดป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญละ50 บาทเนี่ย ถ้าเหรียญเข้ามามากพอจำนวนที่ป.ปลาเก็บแล้วก็ ขายต่อลูกค้าแล้วเหลือเยอะเนี่ยป.ปลาก็จะประกาศลงนะฮะนี่คือระบบของการขายเหรียญซื้อเหรียญนะฮะถ้าเหรียญทะลักเข้ามามากๆอันนี้ฝากบอกกันตรงนี้เลยนะฮะป.ปลาไม่ต้องแจ้งล่วงหน้านะฮะวันนี้รับซื้อ50 บาทเหรียญเข้ามาเต็มจำนวนแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ป.ปลาจะประกาศเหลือเหรียญละ30 บาท40 บาททันทีฮะ แจ้งข้อมูลให้ทราบตรงนี้นะฮะ ให้ทราบตรงนี้ เพราะว่า ท่านผู้ชมฮะการซื้อเหรียญมาสะสมไว้มากๆเนี่ยมันไม่เป็นผลดีนะท่านผู้ชมฉะนั้นช่องของป.ปลาเนี่ยซื้อมาขายไปฮะ แล้วในปัจจุบันวันนี้มีแต่คนขายฮะท่านผู้ชมมีแต่คนอยากขายคือป.ปลาเข้าใจนะฮะ ฉะนั้นไม่ใช่ป.ปลารับซื้อเข้ามาแล้วประมาณรวบรวม30 เหรียญเนี่ยป.ปลาจะขายหมดภายในวันเดียวนะฮะฉะนั้น เข้าใจป.ปลานะฮะว่าวันนี้รับซื้อเหรียญละ50 บาทพรุ่งนี้ ป.ปลาอาจจะประกาศลดเหลือเหรียญละ30 บาทก็เป็นไปได้นะฮะ หวังว่าแฟนๆรายการคงเข้าใจเราจะได้ไม่เสียความรู้สึกต่อกันนะฮะเหรียญไหนที่ป.ปลายังไม่มีป.ปลาก็จะประกาศรับซื้อต่อไปเหรียญ10 บาทนะฮะหายากติดอันดับเนี่ย วันนี้นะฮะต้องการมากก็คือปีพ.ศ. 2531 70 บาทเอ้ย700ถึง 1,000 บาทนะฮะ แล้วก็ปี41ฮะ ป.ปลาเนี่ย ก็คือตัวนี้ก็หลายๆช่องทาง YouTube เนี่ยก็จะประกาศรับซื้อตั้งแต่70 บาทอาจจะไปถึง100 บาทปอปาขาดนะปอปาก็เลย ดั้มราคาจากราคาปอปาเคยซื้อ70 บาท มาเป็น80 บาทคือตอนนี้ปอปาขาดนะฮะแต่ถ้าเหรียญทะลักเข้ามามากแล้วท่านผู้ชมฟังนะฮะปอปาจะกลับไปที่เดิมก็คือ70 บาทโดยไม่ต้องบอกล่วงหน้านะท่านผู้ชม โดยไม่บอกล่วงหน้านะฮะแล้วก็อยากจะให้ชมคลิปแล้วก็เก็บไปเป็นข้อมูลนะฮะวันหลังจะได้ไม่ต้องมาต่อว่าปอปาว่าประกาศรับซื้อ80 บาทแล้วหรอ90 บาททำไมลงอย่างนี้ ท่านผู้ชมฮะช่วงที่ปอปาลงเนี่ย ก็คือเหรียญเข้ามาเยอะแล้ว ปอปาดองเหรียญไม่ไหวเก็บเหรียญไม่ไหวนะฮะถ้าเกิดว่าช่วงปอปาลงไป70 บาทเมื่อไหร่แฟนๆก็มีหลายช่องทางฮะไม่จำเป็นต้องมาร้านปอปาร้านเดียวนะฮะช่องไหนก็จ่ายเงินเหมือนกันถ้าซื้อแล้วนะฮะราคาก็คาดเคลื่อนแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้าของเหรียญต้องฟังนะฮะ ก็คือ ปอปาไม่อยากเสียความรู้สึกต่อกันนะ เหรียญที่เข้ามามากปอปาลดราคาอยู่แล้วจนกว่าปอปาจะจำหน่ายขายได้ทุนคืน เอากันตรงๆแบบบ้านนอกเลยได้ทุนคืนแล้วปอปา ค่อยจะไปขึ้นราคาอีกราคาหนึ่งไหมก็มาดูกันก่อน เข้าใจตามนี้นะฮะและอีกปีหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ประกาศไปคือปี31กับปี41 2 พ.ศ. ปี42ฮะ ปอปาตัดสินใจว่าปอปา ขอซื้อเหรียญละ20 บาทนะฮะ ถ้ามันถูกไปยังไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าสับสนมากกับราคาที่ตั้งไว้2ราคาฮะอย่างที่ปอปาเคยทำคลิปไปนะเนาะประกาศรับซื้อคือปอปาอยากให้ทุกคนเนี่ย ว่าอยากจะให้มีกำลังใจไงฮะประกาศรับซื้อ 20-30 บาทฮะ ลูกค้าหลายท่าน เข้ามาหาปอปาแล้วก็ จะย้ำมีตรง30 บาทอย่างเดียวท่านผู้ชมบางทีปอปาก็ไม่มีเวลาจะคุยไลน์ต้องมาพิมพ์มากดคุยไลน์เพื่อแก้ไขปัญหาตรงนั้นฉะนั้น เอาง่ายๆเลยฮะราคาเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ต้องถามปอปาใหม่นะฮะ ปอปาซื้อเหรียญละ20 บาท นะ20 บาททุกสภาพไปก่อนถ้าเกิด มีที่อื่นขายแพงกว่านี้ในระยะนี้ถ้าท่านอยากขายจริงๆก็ แนะนำนะฮะ ตรงช่วงที่ปอปาประกาศรับซื้อเพราะเหรียญนี้ปอปาก็ได้เข้ามาบ้างพอสมควร20 บาทฮะ ไม่มี20 30นะฮะเป็น20 บาทดูคลิปนี้นะฮะ ปอปาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาโต้แย้งนะฮะก็คือลูกค้าก็เข้าใจฮะหลายคนหลายท่านนะฮะไม่ได้เจาะจงนะฮะหลายคนหลายท่านฉะนั้นเมื่อปอปาเจอปัญหาเนี่ยปอปาเป็นคนจ่ายเงินนะฮะ คือปอปาเองก็อยากให้แฟนๆ ทราบกันหลายๆคนแล้วก็ที่จริงแล้วปอปาเนี่ยอยากจะ อยากจะคือท่านผู้ชมก็คือ ป.ปลาเป็นช่องนำเสนอเป็นช่องซื้อขายผ่านทาง สาธารณะนะฮะระบบสาธารณะก็คือไม่ใช่ทำส่วนตัวเป็นสาธารณะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปเนี่ย ป.ปลาอยากจะได้จากท่านนั้นเพียง5เหรียญ10เหรียญ5เหรียญ10เหรียญนะฮะก็คือ ป.ปลาคิดว่ามนุษย์เราทุกคนนักสะสมทุกคนเนี่ยอยากจะขายเหรียญอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นอนาคตนะฮะถ้าร้านช่องป.ปลายืนอยู่ได้เนี่ย ป.ปลาจะคิดว่าอันนี้แนวคิดนะอยากจะจำกัดด้วยซ้ำนะว่า ต้องการเหรียญปี41แล้วก็จะประกาศไว้ประมาณ100เหรียญยกตัวอย่างนะฮะแต่ใคร ที่ดูแล้วเนี่ยถ้าจะส่งมาเดี๋ยวป.ปลาอยากจะจำกัดว่ารับคนละ10เหรียญด้วยซ้ำนะฮะให้จบ100เหรียญก็คือ10ท่านเนี่ย อะไรประมาณนั้นป.ปลา ที่จริงป.ปลาไม่ได้อยากได้ระดับว่าเจ้าเดียวเนี่ยต้องส่งให้ป.ปลาถึงขั้นว่าป.ปลาประกาศรับซื้อแล้ว จำนวน100เหรียญก็ส่งให้ป.ปลาคนเดียว100เหรียญเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะ บางที มีอีกหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย ที่พลาดโอกาสนะพลาดโอกาสอยากจะส่งขายกับป.ปลาเพื่อมาแลกเงินจากป.ปลาไปเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ย ยังลำบากอยู่นะฮะยังลำบากอยู่ แต่กลับขายไม่ทันคนอื่นเขาคือที่จริงแล้วป.ปลาไม่ได้อยากจะซื้อเหรียญเข้ามาแล้วเพื่อมาสร้างกำไรอยู่ตัวคนเดียวนะฮะ ฉะนั้นโอกาส อนาคตวันหน้าป.ปลา ใช้คำว่าอนาคตก่อนนะฮะน่าจะไม่ไกล ถ้าป.ปลาจะรับซื้อตั้งเป้าแล้วว่า100เหรียญป.ปลาจะให้ส่งแค่คนละ10เหรียญฮะ จะเป็นเดือนนึงป.ปลาไม่ได้ครบ100เหรียญก็ไม่เป็นไรอันนี้ให้ป.ปลายืนอยู่แม่นยำก่อนนะฮะเพราะป.ปลาอยากจะกระจายสำหรับบางคนบางท่านเนี่ยไลน์เข้ามาบอกว่าลำบากเรื่องการเงินบางท่านก็เมียป่วยใช้คำว่าเมียเลยไม่ต้องพันยานะว่ากันแบบลูกทุ่งเลยนะฮะบางท่านก็เมียป่วย บางท่านก็ ไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน แต่เขาไลน์มาพูดมาคุยทีหลังฮะแต่ผมกลับรับที่อื่นไปแล้วแต่จำนวนมากๆเนี่ย <coughs> ผมเองก็รับต่อไม่ได้ ฉะนั้นโอกาสหน้าวันหน้าถ้าป.ปลาตั้งหลักการ ทำงานตรงนี้ได้แม่นยำแล้วเนี่ยอนาคตแน่นอนฮะ ป.ปลาจะกำหนดแล้วนะฮะว่าป.ปลาจะซื้อ คนละ5เหรียญ5เหรียญ5เหรียญเพื่อกระจายเงินไปให้กับคนที่เขายังต้องการใช้เงินยามลำบากจริงๆนะฮะ ฟังนะฮะ เพราะป.ปลานั้นไม่ใช่แบบ ซื้อมาประกาศรับซื้อทางสาธารณะทั่วประเทศไทยใครเห็นช่องป.ปลาเนี่ย ผมต้องการ100เหรียญถ้าเจ้าเดียวส่งมา100เหรียญเลย คือบางครั้งป.ปลาก็ไม่ได้อยากได้ระดับนั้นนะฮะ เพราะว่า <laughs> ป.ปลาเนี่ยมาทำเป็นสาธารณะเนี่ยกว่าป.ปลาจะมาสำเร็จช่อง YouTube ได้นะฮะก็ใช้เวลานานป.ปลามีความตั้งใจไว้ว่า ป.ปลาจะ คือป.ปลาเนี่ยได้ข้อมูลมามากมนุษย์เราคนไทยแล้วเนี่ยยังต้องจำเป็นการใช้เงินในครอบครัวอีกมากฮะบางท่านก็เมียป่วยบางครั้งบางท่านก็ตกงานแต่ส่งขายกับป.ปลาไม่ทันที่ผ่านมานั้นบางทีใครส่งเข้ามา50เหรียญป.ปลาก็รับหมดเจ้าเดียวแล้ว บางคนบางท่านนั้นก็ ไม่ทันฮะ ไลน์เข้ามาไม่ทันมาไลน์มาส่งเหรียญมาตอนหลังๆเนี่ยป.ปลาก็ต้องระงับไปก่อนบางคนก็ถามว่าทำไมถึงต้องหยุดต้องระงับ ท่านผู้ชมฮะป.ปลาซื้อมาแล้วขายไปนะฮะถ้าซื้อมาดองมาเก็บไว้เนี่ยป.ปลาก็ไม่รู้จะหาทุนที่ไหนมาซื้อนะฮะเพราะป.ปลาก็ต้องกินอยู่ กับอาชีพตรงนี้อนาคตวันข้างหน้าเข้าใจป.ปลานะอนาคตแน่นอนฮะป.ปลาจะกำหนดรับซื้อท่านละ ป.ปลาอยากจะกระจาย เงินนะคำว่าเงินเนี่ย มันมีความจำเป็นต่อชีวิตมนุษย์เป็นอย่างมาก ยังมีอีกหลายคนฮะที่โทรไลน์มาหาป.ปลาบอกว่าผมต้องการเงินจริงๆ เพื่อไป ให้ลูก ไปโรงเรียนมั่งอะไรมั่งหรือว่าครอบครัวเจ็บป่วย ก็คือที่จริงแล้วเหรียญมันตันนะฮะถ้าซื้อมาเป็น หลายๆพันหลายๆบาทแล้วมาตันอยู่ทีเดียวเนี่ยป.ปลาก็ไม่อาจจะขยับซื้อได้ต่อแต่ป.ปลาก็บางครั้งก็ช่วยอยู่นะฮะก็ รับเข้ามาอีกเจ้าหนึ่งเพื่อให้เขาได้มีเงินกลับไปจุนเจือครอบครัวยามลำบากนะฮะฉะนั้นฟังไว้นะฮะอนาคตไม่ว่าจะเป็นเหรียญชิ้นใดราคาใด อันนี้สมมุติให้ฟังอนาคตวันหน้านะป.ปลาจะอาจจะตั้งเกณฑ์กำหนดนะฮะ ป.ปลาจะไม่รับเจ้าใดเจ้าเดียวก็คือเกณฑ์นั้นขาดแล้วต่อไปเนี่ยก็คือ แฟนๆรายการ จะได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะฮะป.ปลาไม่ให้ใครพิเศษคนหนึ่งคนเดียวฮะเพราะป.ปลาก็เป็นคนจนเหมือนกันฮะป.ปลาก็เป็นคนจนเหมือนกันเพียงแต่ป.ปลานั้นชอบในการสะสมเหรียญ แล้วก็ป.ปลามาจบช่องทางทางยูทูบเบอร์นะฮะป.ปลาก็เลย พยายามอยากจะเป็นสาธารณะแล้วก็ แจกจ่ายฮะแจกจ่ายความสุขให้กับทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับ ป.ปลาเชื่อว่าหลายคนหลายท่านนั้นคือทุกครัวเรือนทุกบ้านทุกชีวิตฮะใช้เงินเดินทาง ชีวิตอยู่ทุกๆครอบครัวโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ป.ปลาพูดผิดไปขอกราบประทานโทษประทานอภัยหากป.ปลา พูดแล้วทำให้แฟนๆรายการมีความสุขก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของป.ปลาอีกช่องหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับ